เอ้ายายเหมียว นี่เหรอร้านใหม่เธอ
อ้าวป้าพรสวัสดีค่ะ ร้านหนูเองค่ะป้าพรเชิญเลือกตามสบายเลยนะคะ
เรียนจบมาแทนที่จะหางานดีๆทำมาเปิดร้านแบบนี้เหรอมันจะได้อะไร
เออ
ลูกป้าน่ะเขาทำงานทั้งออฟฟิศเลยนะเงินเดือนสองสามหมื่น
ค่ะ
ขายของกำไรบาทสองบาทเดือนนึงจะขายได้สักกี่ชิ้น อะไรนี่ gift shop ยี่สิบบาทขายหมดนี่จะได้กำไรถึงพันไหม เปิดพัดลม ไม่มีแอร์เหรอ ร้านดูแคบไปนะ พ่อแม่ส่งเรียนเสียเงินมาก็ต้องเยอะแยะดูลูกจบมามันมาเล่นขายของอะไรนี่ได้กำไรเท่าไหร่เนี่ย
วันนี้ป้าพรไม่ซื้ออะไรหรอคะ
ไม่เห็นเขาล่ำลือกันว่าเธอเปิดร้านก็เข้ามาดูเฉยๆนี่แหละว่าเธอจะไปรอดไหม ไงยายเหมียววันนี้ขายได้กำไรกี่สิบบาทแล้วล่ะ
วันนี้ลูกค้ายังไม่ค่อยเยอะเลยค่ะหนูเพิ่งเปิดร้าน
สนใจตัวไหนถามได้นะคะ
เธอเป็นใคร
อ๋อหนูเป็นพนักงานที่ร้านค่ะ
ร้านเล็กแค่นี้กระเดกจ้างพนักงานเลยเหรอ แล้วเขาจ้างเธอเท่าไหร่ล่ะ
หนูเพิ่งเข้ามาทำงานค่ะ ยังได้แค่หมื่นห้าอยู่อะค่ะ
อ่ะช่วยอุดหนุน
ยี่สิบบาทค่ะป้าพร
โอ๊ยตายแล้วไม่มีใบยี่สิบเงินเดือนลูกสาวป้าเพิ่งออกก็เลยโอนมาให้ใช้
อ๋อดีจังเลยค่ะ
พี่มะเหมี่ยวคะลูกค้าที่มาเปิดบิลซื้อของกับเราไปขายอะค่ะ เขาโอนมัดจำมายังคะห้าหมื่น
ยอดห้าหมื่นใช่ไหมเข้าแล้วจ้ะ
เขาบอกว่าถ้าของถึงแล้วเดี๋ยวเขาโอนมาให้อีกแสนหนึ่งนะคะ
วันหนึ่งเธอขายได้แค่แสนเดียวเองเหรอยายเหมียว
ก็ประมาณนี้ค่ะป้าพร
ร้านออกใหญ่โตนึกว่าจะขายได้เยอะ ลูกฉันทำงานทั้งเดือนได้แค่สองหมื่นเอง สวัสดีค่ะมาสมัครงานค่ะ
มีประสบการณ์ทำงานอะไรบ้างคะ
เป็นที่ปรึกษาด้านการตลาดให้กับบริษัทอีกหลายๆบริษัท ที่ได้รับรางวัลยอดขายสูงในเอเชีย
เราเป็นร้านบิวตี้ที่ใหญ่ที่สุดในบึงกาฬค่ะ แล้วที่เนี้ยจ้างพนักงานเงินเดือนสูงค่ะ
พี่นิววันนี้เบิกเงินหน่อยนะไม่มีเงินกินข้าวเที่ยงแล้วเนี่ย
แล้วที่ร้านของเรานะคะ มีมาตรฐานที่สูงน้องๆทำงานกันแบบมืออาชีพ
สองอันนี้ทำไมติดราคาไม่เท่ากันนะคะ หนูเพิ่งซื้อไปเมื่อเช้า
มะเหมี่ยว
โอ้ยก็งานมันเยอะทำไม่ทันแล้วเนี่ย
เราทำงานกันแบบครอบครัว ไม่ต้องกลัวว่าจะมีความกดดันในการทำงานเลยค่ะ
ทำไมทอนตังค์ให้ไม่ครบหนูจ่ายแบงค์พันนะ
มะเหมี่ยว หลายครั้งแล้วนะ ถ้าทอนผิดอีกรอบหน้าหักเงินเดือน
อะไรก็มีแต่หัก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 จนไม่มีจะกินแล้วเนี่ย
เออพี่ว่าโอกาสหน้าเราค่อยร่วมงานกันดีกว่านะคะวันนี้พี่ขอตัวก่อนนะ
เดี๋ยว พี่คะพี่เดี๋ยวก่อนค่ะ
พี่คะ
ว่าไงคะ
ปิดยังคะ
กำลังจะปิดค่ะ
ขอซื้อของก่อนได้ไหมคะ แป๊บเดียว
เลือกนานไหมคะ
ไม่นานค่ะพี่แค่ชิ้นสองชิ้น
อ๋อ ได้ค่ะ ได้ค่ะ
พูดนะคะ
ไหนบอกว่าชิ้นเดียวเอาตะกร้าเลยเหรอ
ฮัลโหล เลือกเครื่องสำอางอยู่ จะฝากซื้อของเหรอ อุ๊ยมีแต่ลายสวย
ลูกค้าคะพอดีร้านจะปิดแล้วอะค่ะ
ๆ พี่คะ หนูยังเลือกไม่เสร็จเลยค่ะ
พี่จะปิดร้านแล้วค่ะ มันเลยเวลามาครึ่งชั่วโมงแล้ว
โอ๊ยคิดตังค์เลยค่ะ
อ้าวนิวประพรจะไปไหนกันเหรอจ๊ะ
จะไปทำสวนจ้ะ
ว้ายแดดร้อนขนาดนี้ยังจะพากันไปอยู่เนาะ
ไม่ทำก็ไม่มีกินไม่ได้เกิดมาบนกองเงินกองทองเหมือนเธอนี่ โอ๊ย ร้อนร้อนร้อนทำไมวันนี้ร้อนจังเลยตากแดดทุกวันจนหน้าดำกว่าจะได้เงินแต่ละบาททำไมต้องเกิดมาจนด้วยเนี่ย
ป้าพรทาครีมอะไรน่ะ
นี่ไงครีมลอกฝ้าเขาบอกว่าใช้แป๊บเดียวแล้วฝ้าหาย
โอ๊ยป้าพรพวกนั้นน่ะโฆษณาเกินจริงอย่าไปเชื่อ
เขาใช้กันทั้งหมู่บ้าน
ครีมพวกนี้มันแรงใช้ไปนานๆหน้าพังแล้วหน้าจะดำกว่าเดิมอีกนะป้าพร
ฮะจริงเหรอมีหน้าล่ะยายสมยายเขียวใช้หน้าขาวแป๊บเดียวก็กลับมาดำ
ลองเอาตัวนี้ไปใช้ไหมครีมตัวนี้นิวใช้อยู่
ครีมอะไรน่ะ
บี บี Baby Cream เซ็ตครีมบำรุงผิวที่ปลอดภัยไม่กัดหน้า
มีหน้าล่ะหน้าเธอใสไม่เห็นเคยบอกป้าเลย
นี่เขามีเป็นเซ็ตครบชุดเลยนะป้าพรมีครีมบำรุงกลางวันกลางคืนแล้วก็บีบีกันแดดแล้วก็มีสบู่ล้างหน้าด้วยนะ น้ำพริกแต่งตัวสวยจังจะไปไหนหรอ
ฉันจะไปเที่ยวงานแข่งเรือในเมือง
ฉันกับป้าไม่มีรถยนต์เหมือนเธอเลยอ่ะฉันขอไปด้วยนะ
วะดูการแต่งตัวสิฉันไม่ไปด้วยหรอกอยาก
เฮ้ยอย่าให้ฉันรวยบ้างนะฉันจะถอยป้ายแดงแล้วไม่ให้ใครนั่งด้วยสักคนเลย ป้าพรช่วงนี้หน้าใสขึ้นหรือเปล่าเนี่ย
ก็ใช้เซตบีวีเบบี้ครีมที่นิวแนะนำให้ป้านั่นแหละผิวดีขึ้นเลยตากแดดทำสวนหน้าก็ไม่ดำ
เหมือนฝ้าจางลงด้วยนะป้าพร
ฝ้าค่อยๆจางลงไม่แสบไม่กัดหน้าด้วย
นั่นนางน้ำพริกทำไมถึงนั่งร้องไห้อยู่ตรงนั้น
เฮ้ย
เฮ้ย
น้ำพริกไปทำอะไรมาทำไมหน้าดำขนาดนั้น
ฉันไปเที่ยวบนแข่งเรือมาแดดมันร้อนหน้าฉันดำหมดเลยใช้ครีมแรงๆที่เขาว่ามันดีก็ไม่หายหมดเงินไปเยอะแล้วเนี่ย
ฉันมีครีมที่ช่วยให้หน้าเธอดีขึ้นนะน้ำพริก
จริงเหรอครีมตัวไหน
นี่ไง บี บี Baby Cream ดูหน้าป้าพรสิ
โหป้าพรหน้าใสขึ้นเยอะเลยฉันขอซื้อต่อเธอได้ไหมนิว
ไม่
ทำไมล่ะ
เพราะเธอไม่ให้ฉันไปเที่ยวบุญแข่งเรือด้วย
เดี๋ยวฉันขอโทษกลับมาก่อน
อ่ะ เสร็จแล้ว
มิทีน ทำไมมันสั้นขนาดนี้ล่ะ
สั้นๆแบบนี้แหละเหมือนเด็กเลย
เราบอกให้เธอแค่เล็มปลายเราไม่ให้เธอตัดสั้นขนาดนี้
แบบนี้แหละ เราชอบ น่ารักดีเลย
แต่เราไม่ชอบเธอมันไม่ได้เรื่องสักอย่างบอกอะไรก็ไม่รู้เรื่องแบบนี้เลิกกันไปเลย
เจ๊ครับมีอะไรให้ผมยาวเร็วบ้างครับ
นี่พ่อหนุ่มเอานี้ไปใช้
กว่าจะไว้ยาวได้ทำไมไม่เข้าใจคำว่าเล็มไป
นิว
ไปไกลๆเลยนะไม่อยากเห็นหน้า
เราขอโทษนะอ่ะ
เธอให้ลูกโป่งหัวใจแล้วแล้วผมเราจะยาวขึ้นเหรอ
นั่งนั่งนั่ง
ทำดีๆนะ เธอแหละตัดผมเราจนเป็นแบบเนี้ย
เราขอโทษใส่คิดมินนี่เดี๋ยวก็ยาวเดี๋ยวล้างผมให้เสร็จแล้วนะ
โหแค่หมักผมแป๊บเดียวผมเงาแล้วก็นุ่มลื่นขนาดนี้เลยเหรอมิทีนดูผมเราสิทั้งนุ่มทั้งหอมเลยอะ
เราจะหมักผมให้เธอทุกวันเลยนะ
ขอบคุณนะตัวเอง
เจ๊คะยาลดความอ้วนอยู่โซนไหน
ทางนู้นจ้ะลูกค้าเดินไปดูเลย
อยู่ตรงไหนนะ
เจอไหมคะ
ไม่เจอค่ะ นี่ค่ะเจ๊หนูหาตัวนี้ค่ะ
ไหนคะโอ้ยตัวนี้ไม่มีค่ะ
เจ๊ตัวนี้น่ะเขากินกันดีมากเลยที่ฝั่งโน้นน่ะก่อนน่ะหนูหนักตั้งเจ็ดสิบโลนะตอนนี้เหลือแค่ห้าสิบโลเองพอดีอ่ะหนูไปทำงานที่ฝั่งโน้นบ่อยถ้าเจ๊มีของนะเดี๋ยวหนูจะเอาไปขายที่ฝั่งโน้นเลย
ยังไม่เคยเห็นตัวนี้เลยอุ้ยเสียดายเนาะ
เอาเบอร์หนูไว้เลยค่ะถ้าเกิดว่าเจมีของน่ะสต็อกไว้เยอะๆเลยนะคะเดี๋ยวหนูจะมารับไปขาย
เออเออดีดีดีถ้างั้นเดี๋ยวเจ๊จะเดินไปเอาโทรศัพท์เดี๋ยวเรามาแลกไลน์กัน
สวัสดีค่ะเจ๊
ไม่รับเซลล์จ้าช่วงนี้ขายของไม่ดีเลย
ผมมีสินค้ามานำเสนอค่ะเจ๊พอดีว่าฝั่งนู้นเขาฮิตกันมากเลยนะคะ
ฝั่งนู้นเหรอใช้สินค้าตัวที่ลูกค้ามาถามไหมพี่ขอดูหน่อย อุ้ยใช่ใช่ใช่ถ้าสั่งเนี่ยรอนานไหมพี่กลัวไม่ทันขาย
ของพร้อมค่ะเจ๊เดี๋ยวหนูไปเอาที่รถมาให้นะคะของมาแล้วค่ะเจ๊
เหมาหมดเลยล็อตเนี้ยต้องมีคนเหมาหมดแน่น้องรีบเอามาส่งเลยนะคะถ้าพี่สั่งรอบหน้า
ขอบคุณนะคะเจ๊
จ้า
โอเค
Action!
เอา ลืม
Action!
โอ้โอ้โอ้
ใจจริงทำไงอ่ะ
สนุกมากมากอย่าลืมมาเล่นกับป้าพรนะอย่าลืมไปดูนาครักพี่มากมากมากวันที่ยี่สิบสี่กรกฎาคมนี้ทั่วประเทศเย้
หายพล่า
น้ำพริก
วันนี้สงกรานต์วันแรกเราออกไปเล่นน้ำกันปะน่าจะคึกคักน่าดูเลย
ฉันไม่ยอมให้ใครเห็นหน้าสดเด็ดขาด
แกจะอยู่บ้านรอลูกหลานมันรดน้ำดำหัวหรือไง
ฉันยังไม่แก่ขนาดนั้นแต่ถ้าออกไปโดนสาดน้ำเมคอัพก็หลุดกันพอดี
โอ้ยยายพรสมัยนี้เขามีเมคอัพกันน้ำกันแล้วอยากนี่เมคอัพบาวอิดสูตรลับคิ้วตา shape เข้ารูป
โอ้
Brow It by น้องฉัตรตัวแรกดินสอเขียนคิ้วที่มีใบมีดกันคิ้วมาให้ด้วย ดินสอเขียนคิ้วเป็นแบบหัวตัดเขียนง่ายให้ความเป็นธรรมชาติ ตัวนี้เป็นสี Truffle Brown ติดทนสุดๆ แถมยังกันน้ำกันเหงื่ออีกด้วย มาพร้อมแปรงขนนุ่มพิเศษ ต่อไปจะเป็นงานตาบอกเลยว่าตัวนี้จึ้งมาก เป็นอายแชโดว์แท่งจุ่มที่มีหัวฟองน้ำละมุน เม็ดสีชัดแถม shimmer ก็วิ้งจนตาฉ่ำตัวนี้สี Rose Champagne ใช้แล้วตาหวานฉ่ำวิ้งกันเลยทีเดียว ตัวสุดท้ายเป็นอายไลเนอร์เนื้อเจล เวลาเขียนเนื้อนุ่มลื่นไม่มีสะดุด มาพร้อมแปรงทรงตัดเฉียงที่ช่วย blend ให้ตาฟุ้งเป็นธรรมชาติมากขึ้น แต่งหน้าให้ฉ่ำกันน้ำกันเหงื่อต้องเมคอัพของ Brow It by น้องฉัตรเท่านั้นค่ะ
โหพล่าเธอสวยฉ่ำมาก
เธอแน่ใจเหรอว่าโดนน้ำแล้วมันจะไม่หลุดน่ะ
ไม่หลุดแน่นอนจ้ะ
หัวหน้าหัวหน้าเจอเหยื่อแล้วเจอเหยื่อแล้ว
เจอเหยื่อแล้ว
สาวๆจะไปไหนกันครับ
ว้ายอย่าสาดฉันฉันกลัว
ไม่เล่นได้ยังครับน้องมันนี่สงกรานต์นะ
เออ
ว้ายฉันไม่เล่นฉันไม่เล่นอย่านะว้าย
เออ เออ ไปหาแกล้งคนอีกดีกว่าหัวหน้า ไปไปเลยไปไป จอดจอดหัวหน้าเจอแล้วเจอแล้ว
คนสวยไม่ไปเล่นน้ำหรอคนสวย
คือแดดมันร้อนนะคะไม่ค่อยชอบเล่นเท่าไหร่
มันร้อนหรือกลัวเครื่องสำอางหลุดกันเนี่ยนี่นี่ เฮ้ยทำไมโดนน้ำยังสวยอยู่เลยเลย
ฮะหน้าฉันยังเป๊ะ
เห็นไหมฉันบอกแล้วใช้เมคอัพบาวอิดยังไงก็รอด
อุ๊ยอุ๊ยอุ๊ยซื้ออยู่ไหนอ่ะ
ที่ร้านอนาช็อปไงมีสินค้าบาวอิดครบจบเรื่องคิ้วตา
ฉันพร้อมแล้วใครจะสาดก็สาดฉันมาได้เลยจุ๊กกู้
เริ่มจากทางขวาไปทางซ้ายและเจ้าเป็นเกย์มันบ่ย้าย